สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Komatsu PC200-8 ปี 2026 รถขุดขนาดกลางที่มีชื่อเสียงด้านความทนทานและประสิทธิภาพการทำงานระดับโลก ในคลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกมุม ทั้งดีไซน์สมรรถนะระบบภายในรวมไปถึงความคุ้มค่าที่ผู้ใช้งานจริงจะได้รับ Komatsu เป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดเครื่องจักรก่อสร้างมายาวนาน และได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานทั่วโลก รุ่น PC 200-8 ปี 2026 นี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์งานก่อสร้างที่ซับซ้อนมากขึ้น พร้อมทั้งยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยใช้เครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุด และยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆซึ่งเป็นจุดที่ผู้ประกอบการหลายคนให้ความสำคัญ เพราะช่วยลดต้นทุนได้ในระยะยาว หากมองจากภายนอก Komatsu PC 200-8 มาพร้อมสีส้มสดที่เป็นเอกลักษณ์ ตัวเครื่องดูแข็งแรงและทันสมัย ตั้งแต่บูมแขนและบักเก็ตที่ใช้เหล็กคุณภาพสูง ออกแบบให้ทนต่อแรงกดและแรงเสียดทานได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับงานตักดินงานก่อสร้างถนนงานขุดเจาะรวมไปถึงงานเหมืองขนาดกลางนอกจากนี้การออกแบบยังคำนึงถึงการบำรุงรักษา โดยจุดเช็คบำรุงต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย ในส่วนของห้องโดยสาร Komatsu PC 200-8 ปี 2026 ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ควบคุมอย่างมาก เบาะนั่งปรับได้ตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยลดอาการเมื่อยล้าเมื่อทำงานเป็นเวลานาน ระบบปรับอากาศทำงานเงียบและทั่วถึง ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมองเห็นทัศนวิสัยรอบด้านได้อย่างชัดเจน ที่สำคัญมีจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ ใช้งานง่ายและมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อต้องการตรวจเช็คเครื่องยนต์หรือระบบต่างๆ มาดูเรื่องสมรรถนะการทำงานกันบ้าง รุ่นนี้มีแรงขุดสูงระบบไฮดรอลิกตอบสนองได้รวดเร็วทำให้ควบคุมการทำงานได้แม่นยำไม่ว่าจะเป็นการยกบูมหมุนตัวหรือการตักดินการทำงานทั้งหมดทำได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ดีทำให้ย้ายตำแหน่งในไซต์งานได้คล่องตัว ในด้านความปลอดภัย Komatsu PC 200-8 ปี 2026 มีการติดตั้งกล้องมองรอบคันและกล้องมุมกว้างเพื่อช่วยให้ผู้ขับมองเห็นสิ่งรอบตัวได้ชัดเจนขึ้น ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ระบบเซ็นเซอร์ช่วยเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวาง และยังมีระบบบล็อกความปลอดภัยเมื่อผู้ขับออกจากห้องโดยสารเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ใช้งานจะต้องชอบคือการบำรุงรักษาที่ง่ายและรวดเร็ว จุดตรวจเช็คต่างๆ เช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกและฟิลเตอร์ถูกออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงสะดวก ลดเวลาในการตรวจสอบและซ่อมบำรุงลงได้มาก ทำให้รถขุดสามารถพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องหยุดงานนาน เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Komatsu PC 200-8 ปี 2026 ถือว่าตอบโจทย์ทั้งในด้านต้นทุนและประสิทธิภาพ ถึงแม้จะเป็นรถขุดขนาดกลางแต่สามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับรุ่นใหญ่ในหลาย ๆ งาน จึงเหมาะสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการเครื่องจักรที่ทำงานได้ครอบคลุมโดยไม่ต้องลงทุนสูงเกินไป ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Komatsu PC 200-8 รุ่นปี 2026 รถขุดที่ผสมผสานทั้งพลังประสิทธิภาพความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการใช้งานหากคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่คุ้มค่าและพร้อมลุยในทุกงานก่อสร้าง นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถและเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า